หมูกรอบค่ะง่ายๆค่ะไม่ต้องตากนะคะไม่ต้องทอดนะคะนี่ เสียงกรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ ต้มน้ำเดือดแล้วเนาะ เราก็จะใส่เกลือค่ะลงไปสัก เกือบช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้ได้หมูสามชั้นมาตั้งนานแล้วเนาะแช่แข็งไว้นะคะ มาดูนะว่าจะพองดีขนาดไหนอันนี้มันมีกระดูกด้วย เราจะต้มนะคะเอาทางหนังลงเนาะต้มประมาณยี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเกิดหมูสามชั้นไม่มีกระดูกเราไม่ต้องต้มก่อนก็ได้ อันนี้นะมีติดเนื้อมาด้วยนะคะต้มลงไปด้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่เราต้มหมูยี่สิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็ต้มหมูแล้วนะคะมาครบยี่สิบนาทีแล้วค่ะ นี่ เราจะเอาออกมาจิ้มเลยค่ะจิ้มหนัง หลังจากที่เราต้มหมูเนาะครบยี่สิบนาทีแล้วเราจะเอาส้อมนะคะ จิ้มค่ะ จิ้มหนังอย่างนี้นะคะจิ้มให้พุนๆเลยค่ะเยอะๆให้ทั่วๆเลยนะคะ ส้อมนี่แหละค่ะได้ทีละสี่รูเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไม้จิ้ม จิ้มเยอะๆยิ่งดีค่ะจิ้ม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  จิ้มตอนร้อนๆจะจิ้มง่ายค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราวางให้เขาเย็น เขาจะจิ้มยากเนาะ พอเราจิ้มเขาเนาะจน เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมา บั้งครึ่งเนาะ ประมาณนี้ บั้งครึ่งประมาณนี้แต่ว่าไม่ต้องถึงกับขาดลงไปข้างล่างเนาะเดี๋ยวเราจะทาด้วยเกลือค่ะเพิ่มรสชาตินะคะ เกลือขาวเรานี่แหละทาลงไปเลยค่ะ ทาลงไปตามร่องด้วยจะได้เพิ่มรสชาติ พริก ทาตรงเนื้อด้วยนะคะ มันร้อนก็เลยไม่อยากเอามือคลุกเนาะ เราก็จะเอาไปเข้าอบในหม้อ air fry กันเลยค่ะ เราก็เอาหมูเนาะ เข้ามาในหม้อ air fry แล้วนะคะ จะใส่เข้าไปเลยค่ะ เราจะกดปุ่ม สตาร์ท อันนี้เดี๋ยวจะ กดตรง air fry ค่ะ แล้วก็ จะใช้ความร้อน ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เวลาเดี๋ยวจะอบประมาณ ยี่สิบนาทีแรกก่อนนะคะ สตาร์ทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราต้องคอยมาคอยกลับเขาด้วยเนาะว่าจะใช้เวลาอบกี่นาทีแล้วก็จะพองขนาดไหนนะคะ ดูหน้าตาหมูกรอบกันนะคะ อันนี้นะเราก็อบมาได้ยี่สิบนาทีแล้วเนาะเริ่มจะพองแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเอาเข้าไปอบใหม่ในหม้อ air fry เนาะ เราจะอบที่ air fry นะคะ ทีนี้เราจะเพิ่ม เพิ่มความร้อนนะคะเป็นสองร้อยนะคะสองร้อยองศาเนาะเราก็จะเพิ่มเวลานะคะ ค่ะเราก็ อบที่ ตั้งอุณหภูมิที่สองร้อยองศานะคะ ตอนแรกเราอบยี่สิบองศาเนาะยี่สิบนาทีนะคะตอนนี้เราจะตั้งเป็น ความร้อนสองร้อยองศาค่ะแล้วก็ใช้เวลาอบสามสิบนาทีค่ะ ใช้ปุ่ม Air Fry นะคะเราก็อบต่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูหน้าตาหมูกรอบกันนะคะหมูกรอบเราก็อบครบเวลาแล้วนะคะ เห็นไหมคะสีเหลืองสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่เสียงกรอบป๊อปป๊อปป๊อปป๊อเลยค่ะขนาดยังไม่เย็นนะคะ ขนาดยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปพักไว้ให้เย็นค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะว่าจะรอให้เย็นนะคะรอไม่ไหวนะคะ นี่เสียงกรอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นชิมกันเลยค่ะ ขนาดหมูนะคะแช่แข็งนะคะมาได้ประมาณหกเดือนแล้ว อันนี้มีติดสเปริตด้วยนะมีติดกระดูกด้วยเนาะ ยังกรอบได้ถึงขนาดนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะแร่ตรงกระดูกออกก่อนเนาะ จะได้หั่นง่ายๆ นี่ นี่ค่ะ เรามาหั่นชิมกันเลยค่ะ เสียงกรอบมากไม่ต้องตากนะคะ ไม่ต้องทอด สุดยอด นี่ โอ้หั่นให้ดูร้อนๆเลย ค่ะ มาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ หมูกรอบไม่ต้องทอด กรอบๆเลยค่ะ ไม่ง้อแดด อบจากหม้อทอดไร้น้ำมัน นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ จะทานคู่กับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะคะ เผ็ดๆเปรี้ยวๆ หรือว่าจะเอาไปผัดคะน้าหมูกรอบนะคะ หรือว่าจะทำข้าวหมูกรอบนะคะ ได้ทุกเมนูเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับคนที่ ไม่อยากทอดนะคะ ให้เหม็นบ้านเนาะ แล้วก็ไม่มีแดดตาก ว่าจะทำหมูกรอบทานเองนะคะ ได้ง่ายๆเลยค่ะ จากหม้อแอร์ฟรายค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ มีสูตรอาหารสูตรขนมนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ที่จะมาแชร์ให้กันชมค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ มาชิมดูว่าจะกรอบขนาดไหน อืม กรอบมากๆ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยนะคะ อืม กินแบบหยุดไม่อยู่ค่ะ ขอตัวกินให้หมดก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ